ใครลงสินค้าใน TikTokShop แล้วตะกร้าไม่ขึ้น ฟังคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปฟังนะครูนอร่าขออัปเดตเรื่อง TikTok ก่อนนิดนึงนะคะ เพราะพูดแต่เรื่อง TikTokShop มาตลอดเลยนะคะ ไม่ได้พูดถึงเรื่อง TikTok เลย คือตอนนี้ TikTok เขากำลังทยอยลบบัญชีที่ไม่สร้างปฏิสัมพันธ์ใดๆกับผู้คนในชุมชนนี้เลย เช่นไม่เคยกดแชร์ ไม่เคยคอมเมนต์นะคะ คือดูเสพอย่างเดียวแต่ว่าไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆแบบนี้ TikTok เขากำลังทยอยลบบัญชีพวกนี้อยู่นะคะ ดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆนะคะ เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เคยสร้างปฏิสัมพันธ์ ไม่เคยคอมเมนต์หรือไม่เคยแชร์ให้ใครเลยนะ ครูนอร่าแนะนำว่าให้ลองกดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ออกไปนะคะ หรือพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่อีโมจินะคะ มาที่คลิปนี้ของครูนอร่านะคะ เพื่อที่จะให้ช่องของเพื่อนยังอยู่ไม่โดนลบนะจ๊ะ ทีนี้มาฟังคำตอบกันนะคะสำหรับคุณวัสนานะที่ถามมาว่าทำไมลงสินค้าไปแล้วขึ้นสถานะว่าวางขายอยู่เนาะแต่ว่าไม่ขึ้นตะกร้าหน้า TikTok ของเราไอ้คำว่าไม่ขึ้นตะกร้าหน้า TikTok เนี่ยนี่ครูนอร่าไม่แน่ใจว่าไม่มีตะกร้าขึ้นมาในหน้า TikTok ของเรา หรือว่าสินค้านั้นไม่ขึ้นนะคะ แต่ครูนอร่าจะแบ่งเป็น 3 ประเด็นใหญ่ๆนะคะ ก็ลองไปเช็คดูนะคะว่าเป็นประเด็นไหนเราจะได้ไปแก้ให้ถูกวิธีนะคะ ประเด็นที่1นะคะนั่นก็คือลงสินค้าไปแล้วแหละ แต่ที่มันไม่ขึ้นตะกร้ามาให้เราเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการเชื่อมโยงบัญชีนะคะดังนั้นครูนอร่าแนะนำให้ไปทำการเชื่อมโยงบัญชีก่อนนะ ซึ่งทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะจ๊ะ ใครหาไม่เจอก็ทักไปได้ที่ไลน์แอดครูนอร่านะคะ ส่วนประเด็นที่ 2 นั่นก็คือเชื่อมโยงแล้วแต่เชื่อมโยงผิดบัญชีถ้าหากเพื่อนๆไปเชื่อมโยงเป็นบัญชีทางการตลาดเพื่อนๆจะต้องดึงลิงก์สินค้านั้นเอามาวางขายในช่อง TikTok ของเรา มันจะไม่ขึ้นให้อัตโนมัตินะคะ จะต้องไปทำการดึงสินค้ามาวางเอง ประเด็นที่ 3 คือทำครบทุกอย่างแล้ว แต่ไม่ขึ้นให้กดปิดเครื่องเปิดใหม่ refresh อัปเดตนะคะ เดี๋ยวมันมาเองจ้ะ